ประกันภัยไซเบอร์ไม่ใช่สิ่งที่ควรมี แต่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมี ปัจจุบันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการสื่อสารทำให้เราเข้าสู่ยุคดิจิตอลส่งผลให้องค์กรต่างๆ มีการปรับเปลี่ยนนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานมากขึ้น ซึ่งองค์กรเหล่านี้จะมีข้อมูล บุคลากร ลิขสิทธิ์การผลิต หรือการจัดจำหน่ายสินค้าบนโลกออนไลน์ ซึ่งอาจจะตกเป็นเป้าหมายของผู้ประสงค์ร้ายในการคุกคามทางไซเบอร์ โดยสำนักงานคปภ.มีนโยบายส่งเสริมให้บริษัทประกันภัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยไซเบอร์ เพื่อที่จะช่วยรองรับความเสี่ยงภัยจากการถูกคุกคามทางไซเบอร์ การประกันภัยไซเบอร์คือการประกันความเสี่ยงภัยที่เกิดขึ้นจากการถูกคุกคาม หรือละเมิดด้านความปลอดภัยไซเบอร์ ซึ่งจะช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ถูกโจมตี และส่งผลให้เกิดความเสียหายแก่องค์กรในแบบที่คาดไม่ถึง เดี๋ยวเราไปดูความคุ้มครองนะคะ ซึ่งแต่ละบริษัทก็จะให้ความคุ้มครองที่แตกต่างกันออกไป โดย 1. ให้การคุ้มครองการถูกโจรกรรมเงินทางอินเทอร์เน็ต 2. การถูกโจรกรรมข้อมูลส่วนบุคคลทางอินเทอร์เน็ต 3. การถูกกรรโชกทรัพย์ทางอินเทอร์เน็ต 4. การถูกกลั่นแกล้งทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียง 5. การถูกละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลทางอินเทอร์เน็ต 6. การถูกคุกคามทางอินเทอร์เน็ต 7. การถูกหลอกลวงให้ซื้อขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ต และ 8. ความรับผิดตามกฎหมายต่อบุคคลภายนอกอันเกิดจากการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลทางอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์น่าขายของกรุงเทพประกันภัยกันค่ะ
แผนประกันภัยไซเบอร์ส่วนบุคคลของกรุงเทพประกันภัยนี้นะคะ จะแบ่งกลุ่มลูกค้าทั้งหมด 3 กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่ม A เนี่ย กลุ่มลูกค้าทั่วไปเบี้ยประกันภัยเริ่มต้นที่ 200 บาท กลุ่ม B ลูกค้าซื้อของออนไลน์ เบี้ยเริ่มต้นที่ 500 บาท กลุ่ม C ลูกค้าทั้งซื้อทั้งขายของออนไลน์ เบี้ยประกันภัยต่อปีอยู่ที่ 1,150 บาทค่ะ
สำหรับเอกสารในการแจ้งงานก็จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ใบคำขอของบริษัทประกันภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ